สบายดี สุมาลีพาเที่ยวเด้อ มื้อนี้สบายดี เอฟ ซี ห่างหายจากช่องอุ่นนี้ไปดนเนาะแม่บ้านกับบีซีแม่บ้านเหตุการณ์หกมื้อ ธรรมดาก็มีเจ็ดมื้อ แต่ว่าขอนายว่าค่อยขอพักผ่อนซะจักมื้อหนึ่ง เพราะว่าเฮาสิไปลันลากับไอ้อุ่นนะ อากาศก็ดีดีพี่น้องเบิ่งอากาศใส มื้อนี้อากาศอุ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
อากาศอุ่น
ใสสบายดี เอฟ ซี ให้แด
Hello สบายดี กำลังพาแม่บ้านไปลันลาไปเที่ยว
แม่นแล
เฮ็ด้งานมาหลายมื้อแล้ว หาโอกาสพักยาก
แม่นแล้วมื้อนี้สิพาไปลันลาแถวใดน้อ
นั่นแหละ มื้อนี้เราจะพาไปกินอาหารติ่มซำ
โอ
อาหารจีนเด้อ
้ พาไปกินติ่มซำว่ะ
อยู่ Grand Prairie
โอ้ยไอ้อุ่นกินอาหารมันบ่ปานใดนะจะไปช้อปปิ้ง
อ่า ตอนนี้ทหารต้องเดินด้วยท้อง <laughs>
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเหรอ
แม่นแล้วเอ่อ
เฮ้ ย
เอากินข้าวซะก่อนแล้วจะค่อยเว้ากันใหม่ว่าว่าเราสิไปไสต่อ
โอ้ไอ้อุ่นเลยมีแล้วแนวมาฟ้อง
ฟ้องหยัง
โอ้ยมีคนเว้าว่าเฮาก็บ่เข้าใจดอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่เข้าใจว่าคนอยู่นี่นะเขาเจ้าคิดจั่งใดมื้อนี้ก็เลยมีแนวมาฟ้องพ่อบ้านแนวมาฟ้องไอ้อุ่นพี่น้อง
โอเค
เขาเจ้าบอกว่า เขาเจ้าบอกว่าเฮ็ดเวียกหลายหั้นน่ะ
เออ
มีแต่คนโง่ผู้ใดเฮ็ด overtime หลายมีแต่คนโง่ว่าซั่น
อ่า คนฉลาดเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันเขาว่าอุ้ยสิหาไปหยังเด้เงินหั้นน่ะตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ว่าซั่น
เป็นหยังสิเอาไปบ่ได้ มันต้องได้ใช้เดะตายไปละ
ฮะ
มันต้องได้ใช้เงินตายไปแล้วก็ได้
ผู้ตายหั้นบ่ได้ใช้แต่ว่าผู้อยู่หั้นต้องได้ใช้
ใช้ไปหยัง ใช้เพื่อไป
จัดงานศพเด้
จ่ายค่า <laughs> แม่นแล้ว
แม่นบ่
แม่นแล้ว
หรือว่าตายแล้วต้องเอาแก่ไปทิ่มโลดวะ
บ่แหล้ว มันก็ต้องไป อ่า จัดงานศพแหล้วเนาะ
โอ้แม่นเนาะ
เออ บ่แม่นถูกถูกใด อย่างน้อยก็สิบห้าพัน ซาวพันจั่งซี้น่ะอย่างถูก
แม่นเนาะจัด อย่างถูกสุดอยู่บ้านนี้เนาะ
แม่นแล้ว
อืม
ซาวพัน สิบห้าพัน อย่างน้อยบ่หลุดสิบห้าพันดอลลาร์
เออมีคำถามอยากถามว่าคือไอ้วุ่นอยู่นี่โดนเนาะเป็นหยังคนอยู่นี่เฮาเฮาบ่เฉพาะเจาะจงว่าแม่นไผแต่ว่าคนส่วนหลายที่อยู่นี่ที่ได้ยินมาเขาเจ้าบอกว่าเฮ็ดไปหยังหลาย overtime หั้นมีแต่คนโง่นั่นแหละเฮ็ดเขาเจ้าว่าเดะเป็นหยังคนอยู่นี่เขาเจ้าคือคิดแบบนี้
เพราะว่าเขาเจ้าขี้คร้าน <laughs> <laughs> ກໍເລີຍຢາກໃຫ້ເຮົາຂີ້ຄ້ານແບບເຂົາເຈົ້າ
อ้าว คนเฮาเนาะ ต้นทุนชีวิตมันก็บ่คือกันเด้
ແມ່ນ
แม่นตั่ว
ໆ ໆ ເອີ
การที่เฮ็ดเวียกหลายเนาะ การที่เราเฮ็ดเวียกหลายบ่มีไผดอกเนาะบ่อยากสบายเนาะพี่น้องเนาะ
ເບິ່ງງົວບ້ານ ນັ້ນແຫຼະ
การ การที่เฮ็ดเวียกหลายก็เพื่อครอบครัวแม่นบ่ล่ะ เพื่อชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ແມ່
ก็บ่จำเป็นต้องสิมาเว้าให้กันเนาะ เว้าญ้อหยันให้มันเสียกำลังใจเนาะ ก็ควรที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราเฮ็ดเวียกหลายเนาะ เราก็มีภาระหน้าที่ เราก็เฮ็ดเวียกหลายก็เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ແມ່ນໆ ແຕ່ລະຄອບຄົວກໍຄືວ່າລະ ແຕ່ລະຄອບຄົວບໍ່ຄືກັນ
อ้าว คนทุกมื้อนี้เราก็ต้องได้ใช้เงินเดะแม่นบ่
ໂອ້ຍ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນ inflation มันแพงຄືຢ່າງນີ້ ນະ
แม่นบ่ล่ะ
ຄ່າອາຫານ ຄ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ໂອ້ຍ
แม่นแล้ว คันสมมุติว่าเราบ่มีเงิน
ແພງ
บางคนก็ว่า โอ้ย หาเป็นหยังหลาย ตายแล้วบ่ได้ใช้เงิน บ่ได้ใช้ก็อย่าเนาะ ก็ให้ผู้อยู่ได้ใช้ คนที่อยู่ก็คนที่เรารักใช้ บัดนี้คันถ้าสมมุติว่าเราบ่มีเงินนั่นแหละเราสิตายตอนเราบ่มีเงินนี่แม่นบ่
<laughs> ແມ່ນ ໆ ໆ
อันมีแหละมันบ่ตาย อันสิตายญ้อนมันบ่มีแม่นบ่
ແມ່ນ
คันสมมุติว่าคันเราสิตายเราไปหาหมอเราก็ต้องได้ใช้เงินแม่นบ่ล่ะ
ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງ
นั่น บัดนี้คันสมมุติว่าคันเรามีเงินจากคนโง่ก็กลายเป็นคนฉลาด เพราะว่าคนมีเงินเด้มันบ่คือคนฉลาด
ຄົນ ບັດຄົນ ບັດ ຄົນສະ
คน คนฉลาดขาดเงินบัดนี้
ກາຍເປັນຄົນໂງ່
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย อุ่นก็สร้างเว้าเนาะ เพราะฉะนั้นแหละอยู่อเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ อยู่บ้านอันนี้นะ มีโอกาสนะให้ฮีบเอา เราบ่รู้เดะ คือเขาว่า tomorrow never come แบบว่ามื้ออื่นมันบ่มีพี่น้อง เราบ่รู้ว่ามื้ออื่นมันสิเกิดหยังขึ้นกับเราเนาะ คือสิว่าเราไปลาไปการ เราเฮ็ดเวียกหลาย เราเก็บเงินไว้โลด เราบ่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าน่ะ มื้ออื่นน่ะมันสิเกิดหยังขึ้นกับชีวิตเรา
ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມີແຕ່ໃຊ້ເງິນທັງນັ້ນ
แม่นแล้ว คือสิว่าตื่นเช้ามา โอ้ย เจ้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นได้ไปหาหมอ มันก็ต้องได้ใช้เงินแม่นบ่ บ่มีเงินเขาบ่เบิ่งเดะอยู่บ้านอันนี้น่ะ
ແມ່ນ
บ่ว่าอยู่ไส
ຢູ່ບ້ານເທື່ອລາກໍໄດ້ໃຊ້ເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂກ ໂດດນ້ຳລົງໄປເທື່ອໜຶ່ງ ອ່າ ກໍເປັນເງິນລົງໄປແລ້ວຫັ້ນ ຄ່ານ້ຳ
เออ แม่นแล้ว
ອ່ າ ຄ່າໄຟ ເປີດ ที
แม่นแล้ว
วี ເບິ່ງກໍ ອ່າ ນັ້ນກໍເງິນໜຶ່ງແລ້ວຫັ້ນ
แม่นแล้ว
ແມ່ນ
แม่นแม่นแม่น เพราะฉะนั้นแหละ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ ผู้ใดทำงานหนักนะ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปนำกัน เพราะว่าทุกมื้อนี้นะลม ทุกลมหายใจเข้าออกนะมันเป็นเงินเดะ คันเรามีแรงหาตอนเราอายุยังน้อยนี่นะ
แม่น
บ่ว่าแต่ยังน้อยแหละ ถือว่าถ้าหากว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงสู้นะ สู้ไว้ซะก่อน
เออ
เพราะว่าเราบ่รู้เดะซะว่ามื้ออื่นเราตื่นขึ้นมาเราไปการบ่ได้เดะซั้นนะ เราสิเอาแรงไสมาหาเงินแม่นบ่
ก็ต้องใช้มูลเก่า คันว่ามีมูลเก่า
ฮ้วย แม่นแหละอ้าวมูลเก่าบ่หามันก็เบิดแม่นบ่ล่ะ
อ่า แม่นต้องท้อน
ดีแท้
ท้อนไว้
ให้มันมีอยู่ในมือเรานี่แหละดีที่สุด คือสว่าเรามีโอกาส คือสมมุติว่าผู้ใดเฮ็ดเวียกเนาะมี overtime คันผู้ใดมีแรงเฮ็ดแล้วเฮ็ดโลด เพราะว่าเราบ่รู้ได้ว่าโรงจักรโรงงานอยู่อเมริกานี่นะ ยามมันมีมันมีหลาย ยามมันปิดมันปิด ตื่นเช้ามามันประกาศโลดว่า โอ้ โรงงานปิดเด้อ
แม่นแล้ว เราบ่รู้ว่าหยังสิเกิดขึ้น
เขาบ่รู้อิหยังสิเกิดขึ้น เขาบ่ได้แจ้งบอกเลยว่า โอ้ อีกสามเดือนล่วงหน้าโรงงานสิปิดเด้อ เขาบ่บอก คันเขาอยากปิดเขาก็ปิดโลดอยู่บ้านอันนี้นะ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็อดทนไป
แม่นแล
ยัง ยังดีแนวหนึ่ง้เนาะ
ว
อยู่อเมริกามันซอกงาน ซอกงานง่ายหั้นนะ การงานบ่อึด
มันงะ
ก็
อยู่บ้านอันนี้มีเวียกหลาย มีเวียกให้เฮ็ด แต่ว่าสำหรับคนที่ได้ภาษา คนที่มาใหญ่อยู่นี่ คนที่ใช้ชีวิตอยู่นี่ ลึงเคยแล้วมันง่าย แต่ว่าสำหรับคนที่ว่ามาจากประเทศที่สามเนาะ มาจากบ้านเรา ภาษาก็บ่ได้จั่งซี้ มันก็มีความยุ่งยากแม่นบ่ล่ะ
แม่นยาก
ส่วนเราสิซอกลาซอกการได้ก็ยาก เดี๋ยวนี้ไป ไปสมัครเวียกบางบ่อนจากบริษัทจัดหางานเขาก็ให้เสังเอาเดะ มันบ่ได้ง่ายคือแต่กี้ แต่กี้ยังว่า โอ้ มีคนลาวเฮ็ดเวียกบ่อนหั้นบ่อนนี้ เออ เอา ช่วยช่วยช่วยกันแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
เดี๋ยวนี้สิช่วยมันก็ยาก เพราะว่า อ่า โรงจักรโรงงานรุ่นใหม่นี่เขาก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์หลายขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเขาใช้หุ่นยนต์หลายขึ้นที่มา อั่นน่ะ ลดผ่อนการใช้แรงงานคน เพราะฉะนั้นโรงจักรโรงงานบางบ่อนเขาเจ้าก็มีจำกัดเนาะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ผู้ใดมีโอกาสได้มา มาเฮ็ดลาเฮ็ดการแล้วมีโอกาสเฮ็ด overtime เอาโลด บ่ต้องไปสนคำคนที่แบบว่า โอ๊ย เฮ็ดไปหยังหลาย ตายแล้วเอาไปนำบ่ได้ บ่ได้ก็อย่าขอมีไว้ซะก่อน มันสิตายตอนมันบ่มีนี่แหละเงินนี่นะ
<laughs>
เขาว่าเงินเป็นพระเจ้ามันแม่นอีหลีเดะ บ่มีเงินเราก็บ่ได้ไปไสแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น บ่ได้
อา บ่ได้เห็นไสนำหมู่ ชีวิตก็อยู่บ่อนเก่า คันว่ามีเงินชีวิตเราก็ดีขึ้น คันสมมุติว่าบางคนว่า โอ๊ย อันน่า เขาคนอยู่นี่เนาะ คนส่วนหลายอยู่นี่เขาเจ้าหัวขวัญพี่น้อง ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเขาคือหัวขวัญ หัวแบบเยาะเย้ยว่า โอ๊ย มีแต่คนโง่นั่นแหละเฮ็ดเวียกหลายเขาว่าเดะ โอ๊ย จักเอาสมองส่วนใดมาคิดเนาะ แต่เราก็บ่ตำหนิเขาเจ้าดอกเนาะ เพราะว่ามันแม่น อ่า เสรีภาพทางด้านแนวคิดเนาะ ไผจะคิดหยังก็คิด
แม่นแม่น
หากแต่ว่าคิดได้แต่ก็ว่า แต่ก็อย่าสุมาเว้าญ้อหยันกันซะ ก็ให้กำลังใจกันแด่เนาะ คนทุกมื้อนี้เขาเจ้าบ่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ว่าสภาพของแต่ละครอบครัว ความสำคัญของเงินแต่ละครอบครัวมันก็บ่คือกัน บางคนอาจสิบ่เห็นความสำคัญของเงิน เพราะว่าเขาเจ้ามีเพียงพอแล้ว แต่บางคนเงินนี่นะ ทุกบาททุกสตางค์นะมันสำคัญเดะ
อันใดก็เงินเงินเงิน
แม่นแล้ว อันใดก็เงินเงินเงิน ลมทุกลมหายใจมันก็เป็นเงิน เพราะว่าภาระหน้าที่ของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ คนที่รวยแล้วเขาก็เว้าได้เนาะ เขาเจ้าบ่เคยทุกข์ คือสิว่าคือลินี่เคยทุกข์ผ่านมา หรือบ่อยากกลับไป บ่อยากกลับไปอยู่จุดนั้น จุดที่เราเคยทุกข์หั้นนะ เราบ่อยากกลับไปหามัน คนเราน่ะต้องเดินไปข้างหน้า ชีวิตเราน่ะต้องให้มันดีขึ้นไปเทื่อละก้าว ถึงว่ามันสิไปช้า แต่ว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะพี่น้อง การการใช้ชีวิตอยู่นี่ก็คือการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เราแบบว่าบ่ใช้ชีวิตแบบว่าหรูหราฟู่ฟ้า มีห้าจ่ายสิบ ทอนสิบปีมันก็บ่มีพี่น้อง เออ หาแด่ ใช้แด่ จ่ายแด่ เราบ่จำเป็นต้องแบบว่าไปโฆษณาให้คนอื่นรู้ดอก ว่าเรามีเท่าใด แม่นบ่ล่ะ การใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าให้คนอื่นเห็น มันเป็นเพียงสังคมภายนอก
บ่อยู่อยู่นี่อ่าอ่าเบิ่งคนว่าเบิ่งคนมีเงินหรือว่าคนบ่มีเงิน
แม่นแล้วเบิ่งคือมีเงิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งออกเบิ่งยาก แบบว่าบอกแบบบอกบ่ถูกเลย
เบิ่ง แม่นแล้ว อยู่อเมริกาเราแยกบ่ออก แยกบ่ออกว่าคนคนนั้นมีฐานะหรือบ่มีฐานะ เพราะว่าอยู่นี่มันเท่าเทียมกันเดะ
คันเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยแล้วแบบว่าคุ้มบ้าน เบิ่งว่าคุ้มบ้านอยู่คุ้มคุ้มใด
แม่น อยู่นี่เขาเจ้าจะเบิ่งเรื่องอันน่ะ ที่พักพาอาศัย
เรือน
อยากรู้ว่าไผเป็นเศรษฐีบ่เศรษฐีเนาะ
แม่นแล้ว
เบิ่งราคาบ้าน
แล้วไปเบิ่งบ้าน
แม่นแน่
หลังน้อยหลังใหญ่คุ้มบ้านดีบ่คุ้มบ้านเก่าบ่นั่นล่ะ
มันก็อยากยาก บางคนเศรษฐีอยู่คุ้ม อยู่คุ้มแบบธรรมดาก็มี
บ่ ส่วนน้อยที่สุด <laughs> เขาเจ้าก็อยากไปอยู่คุ้มดีๆ
แม่นเนาะ
อ่าเออเขาเจ้าบ่อยากอยู่คุ้มแบบคนคนแบบอ่าฐานะต่ำหั้นนะ
อา
อ่าเพราะฉะนั้นล่ะคุ้มบ้านมันบอกให้ว่าอ่า
บ่งบอกถึงฐานะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อา
รถนี่ไผขี่รถยี่ห้อใดก็ได้อ่าก็ไปดาวน์แล้วก็มาจ่าย
แม่น
payment เอา
แม่น ๆ
แม่นแต่บ้านสำคัญเลยเจ้าอ่า payment แบบมึงจ่ายค่าแต่ละเดือนนี่สูง
แม่นเนาะ เพราะว่าการจ่ายค่าบ้านเวลาเราไปเซ็นสัญญานำอันน่ะธนาคารเนาะ
แม่น
เอ่อ เขาเจ้าต้องเอาอันน่ะวีซาอาชีพ เอารายได้ประจำปี
อิ แม่นล่ะ income เนาะ
อะฮะ เอารายได้ประจำปีเป็นหลัก เพื่อเขาเจ้าสิเซ็นว่าผ่านหรือบ่ผ่านเวลาเราไปกู้บ้านเนาะ กู้ กู้เงินมาซื้อบ้าน
อ่า จั่งซั้นล่ะ เอ้า มาเว้าเล็กๆน้อยๆเรื่องเงิน
เออเว้าเว้าเล็กๆน้อยๆเว้าเว้าเรื่องการว่า
<laughs>
การไปเฮ็ดเวียกการเฮ็ด โอ ที เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันเด้อผู้ใดมีภาระหลายเฮ็ดไปโลดพี่น้องบ่ต้องไปสนคำคนเด้อไผอยากเว้าหยังก็เว้าเนาะอันนี้เฮามาเว้าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ฟังซื่อๆอันนี้เฮามาลมกันสู่กันฟังเนาะว่าเอ่อคนอยู่นี่เขาเจ้าคิดแนวใดเนาะกับคนมาจากเมืองลาวเขาคิดแนวใด จากตะกี้สุมาลีนะเหตุการณ์อยู่สนามบินเป็นสาวออฟฟิศ overtime ชั่วโมงละดอล มานี่ overtime ชั่วโมงได้ตั้งหลายดอลไผสิบ่เฮ็ดเนาะโอ้ยเฮ็ดเวียกก็สบายบ่ได้ไปยืนตากแดดบ่ได้ย่างเบิดมื้อเนาะ
เพราะแล้วเพราะว่า
หนาวหนาวเขาก็มี heat ร้อนเขาก็มีแอร์
โอ้ย
เมื่อยเขาก็บอกเมือนอน โอ้ย สบาย
อ่า
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องสู้ๆไปนำกันเด้อ
เดี๋ยวนี้เบิ่งเบิ่งให้อัน เอฟ ซี เบิ่งทางมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์อากาศดีดี
เพราะว่าลมก็บ่หลาย แต่ว่า like a slow slow life Sunday.
แม่นแล้ว
เอ้สนะ
โอเคอ่าๆๆ
เอาไว้เท่านี้เนาะ
โอเค อ่าไปไปกินข้าว
โอเค เอาเอาไว้เท่านี้ล่ะพี่น้อง อ่าเขาสิพาไปเบิ่งกันอ่าอ่า มีหยังต่อไปติดตามไปเด้อ
โอเค ติดตามทิศหันษานำไอ้อุ่นเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย